เดี๋ยวก็ออกอีกไงเดี๋ยวหาเรื่องออก ทีมเจ้าภาพนะคะเดี๋ยวขึ้นมาไลฟ์ปิดท้ายนะคะ
ขอบคุณครับ นะ
จ้ะ
ขอเพลงแล้ว
เก่งค่ะ
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ
แม่ค่ะค่ารักเองตอนนี้มีอยู่
เธอเปลี่ยนไปแน่นอน
4,700 นะคะใครจะมอบนะคะแม่แจ้งมาเลยนะคะหน้าไลฟ์นะคะ
ครับ ถึงจะเหน็บหนา วเหงาเพียงใด
แจ้งมาได้เลยค่ะ
ไม่ทำให้เธอใจ
ครบยังเนี่ย ครบไหมเนี่ยวันนี้มาครบไหมเนี่ย
อ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักฉัน นานเท่าไรก็รอ ขอบคุณครับ
ไป
เกินหน้าเกินตาอื่นหรือเปล่า ถูกเยอะมากเลยเหรอ
อ้าวเฮ้ยขึ้นไปก่อนเพื่อนเลย เฮ้ยขึ้นไปก่อนเพื่อนเลย
เป็นเจ้าภาพขอบคุณครับแม่
เจ้าภาพ12+1นะคะวันนี้นะคะก็เลย ไม่เป็นไรผิดหวังสักงวดไม่เป็นไรไปรีบไปค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
แม่ขึ้นข้างบนดิ แม่ขึ้นข้างบนเลย เหมือนเดิมเหมือนเดิมอันนี้ใช่ค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
12+1นะคะอันนี้มาครบทีมนะคะ ครบไหมครบ13คนไหม แม่มนออกมาหน่อยอ่ะ
ครบ13 ไหม
แม่พัดเหยียบไปเหยียบเข้าไปหน่อยโอเค ครบไหม
มา
แล้วแม่เพนพลอยไม่เข้าไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบแล้วค่ะ
โอเค นาง14ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ไม่ลงครับแม่
ลุกได้เลยค่ะ
ลูกอึ๊บโอเค
แม่สนธยา300นะคะขอบคุณนะคะ
จ๋า เจ้าของสถานที่อยากฟังเสียงคุยเล็กนาง ของแม่เมื่อกี้ อ๋อ จ้าขอบคุณครับ อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวลด 50% ไหนนะเจ้าของร้าน เจอคุยเรียกนางไปเดี๋ยวลด 50%
ขอบคุณเล็กนางฮะได้สดนิดนึงจ้าเงินหล่นขอบคุณนะ
โอ้ยเดี๋ยวไปวันที่27เต็มที่ค่ะ
เสียง
ขอบคุณมาลัยเจ้าภาพด้วยนะคะ
คลุยครวนหวนมาจากลมที่สะอื้นฝืน
พอได้กี่แสน
ระทม ค่ำคืนฝืนคมใจเหงา
ยังดีถูกเลยทุกงวดอ่ะ
คุยครางครวนที่หวน
ไม่เดี๋ยวเขาจะไปบ้านหนูเขาไม่ไปบ้านคุณหรอกคุณไม่ให้เข้าบ้านอ่ะ
เป็นเจ้า ฟังเสียงริ่งเรียกร้าว ที่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว ขอบคุณครับ
วันนี้ถูกกับป้านกถูกข้างบนใช่ไหมเพราะข้างล่างคนในงานถูกแล้วนะคะ
อันนี้ฝากมาเพื่อนสามคน แม่ลีให้ซองฝากมาจ้ะ ฮะ มีของป้อมไหมเหรอ ไม่มีสิ ภาวนาไม่ให้มี มาครับแล้วก็อันนี้ให้พี่ปอ
ไปเลยพี่แหม่มไปยังไปเลยพี่แหม่มไปเลย พี่แหม่มไปเลย เพื่อนเยอะซะด้วย
ไม่ใช่นะอ่านไม่ออก ของพี่วุฒิกับพี่ปอ
เอามางี้ลูก มางี้เนี่ย มากันสามเนี่ย
เก็บตังค์ไว้ลูก อ่า ยืนถ่ายรูปดิ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ให้เจ๊ปอแล้วยืนถ่ายรูปดีๆ เดี๋ยวข้างในเลย
ตอนนี้มียอดอยู่ 5,000 แล้วนะคะแม่แม่ใครจะมอบค่ารักเองนะคะแม่แม่แจ้งมานะคะน่าจะเหลืออีก2เพลงนะคะ
ดีครับ ติ๊ด ไม่ไหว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 
เมื่อวานก็ไปเอาบ้าน